โห น่าจะก่อน 2527 นะ พูดถึงนะ
ก็
ตอนนั้นนะเราเนี่ยได้แชมป์ 2527 ไงแต่นั้นมันต้องไปซ้อมก่อนไงต้องไป
ประมาณ 2
2 3
2 2 6 2 5 2 6นะ
26 2526นั่นแหละนั่นแหละ
เพราะอันนี้ตอนเขาไปเก็บตัวที่ค่ายศิษย์ธงที่พัทยา
ไปเก็บตัวที่นาเกลือพัทยานาเกลือ
หนองปือ
หนองปือนะ
อันนี้ก็ปี2ประมาณ 25 26
โหนั่นแหละ 2526อ่ะ ต้องไปเก็บตัวก่อน
3-4 เดือนนะไปตอนชิงแชมป์โลกอ่ะเก็บตัวนาน
ใช่ ใช่ใช่ โหแล้วทีนี้ก็เราก็เลยนั่นแหละเริ่มมารู้จักกันแล้วทีนี้
เราซ้อมอยู่ด้วยกันทุกวัน
ซ้อมด้วยกันทุกวัน
ลงนวมด้วยกันอะไรเงี้ยจริงตัวเขาทิ้งมาไม่ครบเราก็ช่วยไป
ลงกัน ไป ช่วยซ้อมหน่อยอะไรเงี้ย
ไปลงนวมให้อะไรเงี้ย
ลงนม
ตอนนั้นผมยังต่อยมวยไทยอยู่
เป็นมวยไทยใช่ก็ยังไม่ได้สากลนะแต่มวยไทยแล้วก็เป็นหมัดอยู่แล้วแหละ
<laughs>
มีทุกลูก
ใช่
ฝีมือ
ก็มาลงนวมกับเขานี่แหละถึงโดนต่อยสากล <laughs> แต่ผมเนี่ยไม่เคยชอบเลยนะสากลเนี่ย
ถึงเริ่มต่อยสากลเนี่ย ไม่ตอนลงนวมเนี่ย นายน่ะดีกว่า เขาเรียกว่าลูกหลบลูกอะไรดีกว่า
ไม่ ผมจะได้บ้าง
ดีกว่าเรา
ตอนต่อยมวยไทยอ่ะ
อืม
เราชอบต่อยกับมวยซ้าย
อ่าอ่า
ที่ยิ่งเป็นมวยซ้ายและเป็นมวยเข่าแบบฉมวกเพชรอะไรเงี้ยนะ
อ่า เออเออ
ไปเชื่อขนมกินเลย
เออ
แต่แพ้เราไปจ่ายเงินให้เราชอบต่อยกับมวยซ้าย
อ่า แพ้ยาก
มันยิ่งเป็นมวยเข่าเราชอบ
เจอมวยซ้ายแพ้ยากใช่ไหม
คือเราแบบเราชอบต่อยกับมวยซ้ายแต่สากลอะมวยซ้ายกับมวยขวาเนี่ยมันไม่เหมือนมวยไทย
เออ ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนมวยไทยมวยไทยมันก็เดินเข้ามาใช่
เพราะมวยไทยมันมีหลายอย่างนะมีถีบมีต่อยมีศอกมีเข่า
เออเออใช่ แต่นี่หมัดอย่างเดียวี
อันน้มันหมัดอย่างเดียว
เออ
เหมือนมีมีดกินไปคนละสองเล่มอ่ะ
เออ
เราไม่แทงเขาเขาก็แทงเรา
นี่ก็เดินนั่นแหละก็ได้รู้จักกันตั้งแต่นู้นแหละมันนานมา
ก็แล้วอย่างวันอาทิตย์เนี้ย
อ่า
วันอาทิตย์ก็
ก็
คือซ้อมเช้าแต่เย็นหยุดเขาจะปล่อยไปทางการห่างเขาจะปล่อยไปดูหนังไปแล้วก็ไปดูหนังด้วยแหละนี่เขาไม่ไป
เออเย็นหยุดเออ เออเออเออ ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ชวนไปดูหนังเขาไม่ไปเขาโจ้ดัมมี่
ไม่ไปไป
<laughs> เขานั่งเล่นดัมมี่กัน เล่นดัมมี่กันทั้งวันอะ
อืม
พักผ่อนในวันอาทิตย์ไม่ได้ซ้อมคลายเครียดนะ
พักผ่อนวันอาทิตย์หยุด อ่า
อย่างผมเนี่ยต้องไปดูหนังไปหาแฟนอะไรที่ตลาด
ไปดูหนัง ดูหนังฟังเพลงมันนี่
มันก็เร็วนะ
เร็วแป๊บเดียว
จากวันนั้นมาถึงวันนี้มันก็
โหนี่ก็
เราต่อยกันเมื่อ26 มกราคมปี31อุ้ยนี่ก็30 กว่าปีมาแล้ว
30 กว่าปีแล้วสาม
33 ปีแล้ว
ใช่ไหมนี่หกนี่หกหกห้าหกหกจะเข้า65 64 จะเข้า65แล้วไง
นะ 64 64 เท่าว่า
เออ
33 34 ปีแล้วเร็วแป๊บๆที่ต่อยที่
โห
ถ้าต่อยมวยไทยมันยังไม่จน ต่อยสากลถึงจนทุกวันเนี้ย
ทำไมวะ
ที่ผมขาย ก็
ที่ก็ต้องขายเหรอ
ขายที่ไป2แปลง
เพื่อ
เอาเงินจ่ายค่าผ่อนบ้านเพราะสากลอะเราต่อยมวยไทยต่อยไฟยังเป็นแสนใช่ไหม
ใช่สากลก็จะต่อยทิ้ง5 เดือน6 เดือน
เราได้ถึง10,000โอ้ย
ก่อนนั้นแหละเราก็มารู้จักกันตอนสากลไงใช่ไหม
ก็เพราะสากลนี่แหละ
ฮะ
ถึงจนทุกวันนี้
เป็นไงอ่ะ
ยิ่งต่อยยิ่งจนใช่ไหมถ้าไม่ได้แชมป์โลกจน เราต่อยมวยไทยไฟละแสนใช่ไหม หักแล้วยัง50,000แล้วต่อยจริงๆอย่างวันที่1ต่อยจริง31 ต่อยแล้ว
ปลายเดือนอีกปลายเดือนต่อยอีก
อย่างเงี้ยสากลนี่5 เดือน 6 เดือนโอ้
เดือน6 เดือน โอ้
แล้วต่อยทิ้ง
มือ
อุ่นเครื่องดิ้งมือนึงแล้วอุ่นเครื่องทีวีสี
เออ
ไม่ได้ค่าตัวไม่ได้ได้ค่าน็อกได้แหวนสลึง
ไม่มีกันตัว
แล้วน่ะเขามาทวงค่าบ้านอย่างเงี้ย แล้วเรา
ค่าบ้านค่ารถอะไรเงี้ย
มาทวงค่าบ้าน แล้วเราก็ไม่ได้ผ่อนกับธนาคารเขาให้ผ่อนกับเขาตอนนั้นซื้อของคุณ พี่ชายคุณป๊อปเป็ดอะธนงสิริวิยาพงศ์สสนครพนมนะ
โอ้โห
เราก็พิเศษสองหลังหลังของเรากับหลังของครูมาศนะน้องชาย แต่นี่เลขาเขาเจอเราที่ไหนเพราะเราโอ้โหนานๆต่อยที3-4 เดือน4-5 เดือนก็จะ เอาไปให้เขาเงี้ย3,000
ผ่อนทีละน้อยน้อย
ไปทิ้งเจอตลาดเนี่ยตะกล้องมาอะไรจะเอาตังค์ไปให้ค่าบ้านโอ้ยอายก็ชิบหาย ตกลงขายที่ดีกว่าเราก็ขายที่ที่หลังร้านข้าวต้มผักบุ้งลอยฟ้าพญาเหนือ
สากลแท้ๆเลย
เพราะสักที่จนเนี่ยเพราะสากลเนี่ย ถ้าต่อยมวยไทยแล้ว
ต่อยมวยไทยมันยัง
เดือนละหน
เดือนละหน
อะไร
เดือน
อันนี้สากลหลายเดือนแล้วต่อย
เดือนใช่
มันไม่ได้ตังค์
มันต้องอดทนจริงๆนะ
เนี่ยอย่างที่ต่อยกันวันนั้นนะ ต่อยเสร็จ <coughs> สมชายวิ่งมาก่อนเลยไอ้ชาติเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงไปเอาบ้านหลังที่ดูไว้นะแล้วก็บีเอ็มอีกหนึ่งคันป้ายแดง เราก็โอ้ย
ความฝันมาเลยไหม
ก็แป๊บเดียว อยู่ที่วาสนาคน
ใช่
ผมไม่เคยคิดอะไรนะอยู่ที่วาสนาคนเราอะมวยไทยนะผมเป็นแชมป์ถึง5รุ่น เราก็แชมป์ยุโรปอีก6รุ่นนะแชมป์สภามวยไทยโลกชิงไม่เคยพลาดเลย
ใช่
กระสากลนี่
สองครั้งสองคนกับโรมันครั้งใช่ไหม
ใช่โรมันครั้งแรก
ครั้งแรก
แล้วมีไฟที่3ให้ไปชิง IBF ไอตัวที่โดนคุณน็อกอะเอลี่ปิกัน
เอลี่ปิกัน
แชมป์ IBF
IBF ใช่
ทรงชัยบอกชาติเดี๋ยวมึงไปต่อยอีก2 เดือนไปต่อย ชิงแชมป์115
115กับ
เอลี่ปิกันไอที่มันเป็น IBF ที่มันมาชิงกับคุณคุณน็อกแล้วมันโดนปลด
ใช่ใช่
ผมว่าโอ้ยน้ำส่งผมไม่เอาแล้วเมื่อก่อนมันไม่ฮิตนี่
ไม่ฮิตเนี่ย
เขาให้800,000แล้วกูให้มึงหมดเลยไม่เชื่อผมหรอก <laughs> เต็มที่ไม่เกินแสน
อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วไม่เอาเบื่อทำหนักด้วยลดทิ้ง10 กว่าโล10 กว่าโลเนาะ
ใช่10 กว่าโล
เราไปปล่อยเนี่ย65
ใช่
เราต่อยมวยไทย126 127นะ
มันต่อย115โอ้โห
เรามาต่อยสากลเราต่อย115โอ้โหข้าวเนี่ยกูเท่าไม่ให้กินเลยเดือนนึง
เป็นเดือนจริงๆครูเท่าไม่ให้กินอ่ะ
เขาไม่ให้กินเดือนหนึ่งอ่ะ
กินกับเนื้อย่างกับผัก
แล้วก็ไก่แล้วก็ ผักนี่กินเป็นกะละมัง
ใช่
กินได้กินให้อิ่มเลยแต่ไม่ให้กินข้าว
มันจะอยู่ได้ไง
เรากินแต่ข้าวนะ เรากินต่อย
เคยกินแต่ข้าว
แต่มันก็โอเคนะ ก็อยู่ได้
ก็อยู่ได้
แต่มันไม่อิ่มมันอิ่มแป๊บเดียว
อิ่ม
แต่ก็อีกนั่นแหละมาเพราะว่าช่วงหลังมันก็หมดตัวแล้วเหลือแสนเชิงคนเดียว
ไม่มีตัวจะชกด้วยแหละ
ใช่เพราะมันต่อยกันมา
โอ้โหต่อยจนอย่างแสนเชิงก็ต่อยจนช้ำไปหมดแล้วละลานก็บ่อยใช่ไหม
ละลานนี่6 หน บางคาน้อย9 หน
โอ้โห
เพชรดำ4 หน
โอ้โห
พรศักดิ์น้อย2 หนโอมก็ต่อยมันมา
ตัวมันก็แทบไม่มีตัวแล้วแหละมันก็หมด
มีแสนเชิงน่ะมันขึ้นมา
ก็
แล้วก็มาต่อยสากล
สากล
ทั้งที่เราไม่เคยชอบไปนะซ้อมไปนะครูเท่า
กูถนัดมวยไทย
ครูเท่าให้ เพราะว่าต่อยท้องถอดผิดอาจารย์เดียวกันมันก็ต้องซ้อม
อย่างเงี้ยอยู่แล้วยังก็อย่างเงี้ย
เราซ้อมก็ร้องไห้ไป
3 เดือนไม่เคยทำอย่างอื่นหรอก
บิดอย่างเงี้ย
3 เดือนไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยอย่างเงี้ย
ลูกนี้ลูกเดียว
ลูกเดียวเนี่ย
แล้วก็บอกว่ามันต่อยท้องเหมือนกันเลยเอาอาจารย์เดียวกันก็ต้องมาเหมือนกันเนี่ยให้ยืนอย่างเงี้ย3 เดือน
ใช่
เราซ้อมไปโอ้โหนั่งหลับครูเท่านั้น
เราก็จับเวลานั่งหลับด้วยโอ้โหแล้วก็ หมดแล้วหมดอีกอยู่เนี่ย แต่ก็
แกก็รู้เราก็แกก็เราก็รู้ว่าแกก็ไม่อยากมาทำแต่นี้สมชัยเขาจ้าง อย่างครูก็ชอบด้วยครูเท่าแกชอบด้วย
ชอบสากลอยู่แล้ว
แกคิดดูแกนั่นนี่เสร็จปั๊บก็ตีรถกลับกรุงเทพเลยนะนั่งรถทัวร์กลับมาแล้วก็
จากพัทยามา
เสร็จแล้วก็ต้องมาทำ
จัดรายการวิทยุไง
มวยสดแก
สดด้วยแล้วก็ไปทำจัดวิทยุอีก
จัดวิทยุ
ช่วง4 ทุ่ม
ตอน4 ทุ่ม
ตอนนั้นฟังผมก็ฟังตลอดเลย รายการ
เวลา
เท่าสนะทับแก้ว
ตอนต่อยมวยไทยเนี่ยเวลาต่อยเสร็จเนี้ย ขับรถกลับเนี่ยครูเขาจะเปิดฟังตอน4 ทุ่มนะ ครูจะเปิดฟัง
สมัยครู ยอดธงก็
ต่อย
จริงๆครูยอดธงแกก็ทำ กล้องกับม่านเนี่ยขึ้น
แล้วก็มีสอนศิลป์อีกตัว
สอนศิลป์อีกตัวนึงใช่
3 คน
สอนศิลป์ฟันหล่อๆเปล่าวะ ไม่ใช่
ฟันปลอมมันไม่หล่อมากหรอกสองซี่
แล้วเหรอ สอนใช่มี3 ตัวเนี่ย แกก็ทำ
ทั้งที่เราอ่ะไม่ชอบนะสากลอ่ะนี่ มัน
ผมชายก็ยุให้
มันไม่มีตัวต่อยมวยไทยอะไรเงี้ยเราบอกตัวไหนก็ได้อะไรเงี้ยต่อยเขาเลอง เราขึ้นเงินจะดีก็ต่อยไปแล้วมันไม่ได้ตังค์ไม่ได้
ใช่มันโหกว่าจะได้ตังค์
มาอุ่นเครื่อง ทีวีสี
ไม่มีค่าตัว
ก่อนมัน ต่อยกับไอ้วิบูลย์เกียรติโสรส แล้วชั่งน้ำหนัก6 โมงเช้าแล้ว ข้าวมาก่อนนั้นมันมีร้านเกาเหลาลูกชิ้นขายอยู่ร้านเดียว กินไปยังไม่ทันย่อยไอ้ ก็ต่อยท้องไอ้นั่นมันบวกท้องมาลูกชิ้นมันขึ้นมาติดคอ โอ้ ตอนต่อยตอนเที่ยงก่อนนั้นเนี่ย
กิน ใช่
ตอนก่อนมวยต่อยเที่ยงทีวีสี
จริงๆมันต้องกิน นะกินก่อนดีๆสมัยนี้
สมัยนี้มวยถ่ายทอดนะเขาชั่งน้ำหนักกันตอนตี 5 6 โมงเช้านะ
อ่าอ่า
สมัยก่อนมันชั่ง6 โมงเช้าฝ่า
ใช่ กว่าจะเสร็จก็
น้ำหนักเกินจะลด
กว่าจะเสร็จก็ 8 โมง
7 โมงกว่า8 โมงนะ
พอเสร็จก็8 โมง
แล้วเที่ยงต่อยเงี้ย
ใช่
เรากินข้าวเช้าเราก็ไม่ได้กินอะไรแล้วเงี้ย
เออ
มันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้จริงๆยังข้ามวันนะ
เออ สมัยนี้ ข้ามวันช่างเย็นไปช่างไปต่อยเย็น
จะชั่งน้ำหนักข้ามวัน ต่อย ชั่ง3 โมงเย็นต่อยพรุ่งนี้เย็นอะไรเงี้ย
เออ เออเออเย็นใช่มันจะข้ามวันก็สบายหน่อย
อย่าง
มันมีเวลา
คนไหนรถเยอะมันก็ฟื้นใช่ไหม
ใช่มันก็ฟื้นคนไหนเลยจะโอ้โหสมัยก่อน
อย่างของคุณต่อยอย่างคุณต่อยเงี้ยมัน ช่วงหลังยังต่อยค่ำรุ่นเราต่อยกันยังชั่งเช้าต่อยเย็นนะ
รุ่นยังมันช่างเช้าต่อเย็น
ชั่งเช้าต่อยเย็น
4 โมงเย็น เออ
ชั่งเช้าแล้วต่อยเย็น
ช่างเช้า6 โมงไม่เกิน8 โมงแล้วก็มาต่อย4 โมงเย็นถ่ายทอด
ใช่
เสร็จ6 โมงเย็นเนี่ยอย่างเงี้ยประจำอย่างเงี้ยไม่เคยได้ต่อยเย็นสั่งช่างเย็นต่อยเย็นนะคือแบบ
แล้วแบบ อย่างที่ต่อยอ่ะมีไฟไหนที่หนักใจไหมต่อยมวยสากล
หนักใจเหรอสากลใช่ไหม หนักใจสุดก็ต่อยก้องธรณีเนี่ย
เอา
<laughs> จริงๆแล้วมันเป็นรองเอาตั้งแต่เอาจริงๆนะต่อยตั้งแต่ขึ้นไปต่อยนะเป็นรองสถานการณ์เป็นรองตั้งทุกยกเลยแล้วก็มายกห้าโดนนับไปยิ่งเป็นรองใหญ่เลยตอนนั้นเป็นรอง5 61เห็นไหมราคา
เดี๋ยว ตอนนี้ ผมต่อยกับคุณอ่ะผมเอาค่าตัวผมเล่นนะ
อ่า
ให้100,000 ค่าตัว
อ่า อ่า
100,000เป็นรอง74ครูถ่ายชาติเอาไหมคนละครึ่งก็แบ่งคนละ 50,000นะเอาที่ครู 74 74อ่ะ
เออ อ่า อ่าอ่า อ๋อ
ลอง 74 มา
อ่าอ่าอ่า
80,000 ก็คนละ
อ่าอ่า
40,000กับครู
อ่าอ่า
จน หมดยก12อ่ะเป็นต่อ71
อืม ใช่ ต่อเยอะมาก
แล้วครูชาติออกตัวไหมบอกไม่ออกก็
ออกตัว แล้ว
ครูแกออกตั้งกาที่ต่อยนับยก 5แกออก
อ่า ตั้งเออเออเออ
11 ไป1,000 21,000 31,000ออก41,000
เออ เออ เออ
51,000 61,000 71,000ครูแกออกนะ
อ่า โอ้โห อ่าแกออกเลย
ออกกับใครว่าโง่
โอ้โห
ห้าพลัง
อืมออก
แล้ว
<laughs> แต่ไม่ได้ตังค์
นั่นแต่ก็ครูเดี๋ยว
อืม
พลาดหน้าเอานะ
อ่าอ่า
ไอ้สุกหน้าเอานะ
เออสุดนะ
โอ้วันนี้หมดเลยผมต่อเก็บโดนไป20
อ๋อ
กว่าล้าน
อ่า
เช็คหมดเลยเซ็นแต่ครูว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ อืม
ครูแกกดลุ่มล้านนะ
ใช่
ใช่ไหม
เออ
ต่อวันอังคารโง่โดนยิงตายเฮียโง่เสียครูต้องจ่ายครูลุ่มล้านนะเพราะครูก็ลองตั้งแต่ 11 21 31 41 51 61 71ครูเขาออกตัวมาเขาลอง 74มาไง 80,000แบ่งคนละครึ่งกับผม
ไอ้วันคารใช่ แต่ ใช่ไง ใช่ลอง เออ เออออกตัวออกตัวเขาเรียกออกตัวใช่ไหม ออกตัวเออ เออเออเออ เออ
ไม่ออกสักอย่างนะ ออกไปก็ไม่ได้อีกอะว่าไหม
เออเออเออไม่ได้
เพราะออกไปเฮงโง่
ใช่ใช่
ออกไปก็ไม่ได้ตังค์อีก
ไม่ได้ตังค์
ต่อยเสร็จเหลือ10,000เดียวกูกินยาแก้ช้ำดีกว่า
เออ นั่นแหละ
เก็บตัวมาตั้ง3 เดือน
จริงๆ เป็นรองตั้งแต่เอาตั้งแต่โดนนับดีกว่าเป็นตั้งแต่โดนนับมานะไม่เคยคิดว่าจะเป็นต่ออะไรเลยไม่คิดว่า
ทั้งที่ผมนะ
แล้วเราก็คิดว่าคิดเสร็จแล้ว
ผมก็ซ้อมมวยไม่ได้
อืม
ว่าถอยปุเรงปุเรงเพราะเรารู้ไง
อ่า อ่า
ตอนลงนวมหูขนาด18 ออนเนี่ยยืนบล็อกนี่ให้ต่อยป๊อกไงยังรู้หัวมุกแล้วนี่ต่อยจริงมันแค่6 ออน
เออใช่ผมออนเล็กๆเดียว
แล้วผมตอนที่ซ้อมอ่ะ
อ่า
ออกนี่เดียวป้องออกนี่เดียวปึ้งเงี้ย
อ่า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 
โอ้ตอนนี้คุณขำ แล้วลงนวม18
ครับเออ
ออนเนี่ยว่า
ใช่เออ
ยังขนาดยืนวันนั้นยืนให้ต่อยโดนหัวยังวูบเลยแล้วนี่มัน6
นี่นั่งอ่า อ่า
ออนเนี่ยเราก็เสียวเอียแล้วเรา
ใช่
เนี่ยผมต่อยนะผมเสียวสองคนมาเฟืองกับคุณนะ
อ่า ใช่
มาเฟืองผมเห็นโอ้โหป้องหลับป้องหลับป้องหลับ
มาเฟืองก็โอ้โหทั้ง
เราก็คิดให้ถูกโดนมันจะยังไงวะเนี่ยโดนเพราะอย่างเราทำไมป้องหลับเนี่ยไม่รู้สึกตัวไม่มีลงอยู่แล้ว
ทิ้งทั้งไหลเลยมาเฟืองอ่ะ แต่มวยไทยคุณนะ มวยเรื่องมวยไทยเนี่ยคุณเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วล่ะเออเพราะมันมีลูกทีม
เนี่ย ผมเสียวอย่างเงี้ยเสียวคุณตอนเหมือนมาเฟือง
อ่า อืมอ่า
ตอนมาเฟืองโอ้เสียวไงโอ้เห็นมันต่อยป้องหลับป้องหลับ
อ่า อืม
แล้วอย่างกูโดนมันยังไงวะเนี่ยอะไร
อืมแต่เชื่อไหมว่าตอนนั้นนะ เราต่อยกันไปด้วยคุยกันไปด้วยนะเฮ้ย กูขอนะเว้ยฉันเฮ้ยกูขอนะเว้ย
ได้ยิน
เฮ้ยกูไม่ยอมเว้ยกูไม่ยอม
เพราะเราก็ เพราะธงชัยบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้หลังเนี่ยมันอยู่ประมาณ10
ต่อยไปเออ ไม่
ล้าน
เออ
นะเนื้อที่ 100ไม่ถึง
เออ อ่า
197 ตารางวา
ครับเออ โห
มันเยื้องๆตรงหน้าบ้านเก่าผม
เออเออเออ
เราก็ ตอนนี้เราก็ BM นะ
เออเออ
เพราะว่านั้นมันไม่มี option ใช่ไหมแพ้แล้วแพ้เลย
ใช่ได้ไม่มี option แพ้แล้วไปเลย
เราธงชัยก็บอก พอหมดยก12ปั๊บไอ้ชาติเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงไปเอาบ้านหลังนั้นเลยเดี๋ยวเป็ด
อืมไป เอามา
เดี๋ยวยังไม่ต้องกลับเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเดี๋ยวเช้า
เออ
ซื้อ BM ให้
เออซื้อเบสให้อีก
เราก็ไม่รู้เขาอัดฉีดเราไง
เออ เออเออ
เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้
ว่าเขามาอัดฉีดอย่างนี้
อืม
เราต่อยเสร็จก็ถึงบอก
อืมอืม
น่าจะบอกก่อนนะ
อืมบอกว่า <laughs>
จะได้
จะได้ไม่ต้องหนีมาก
ใช่เดี๋ยวไม่ได้
เออ
นั่นเสร็จโอ้เราคิดวาสนาคนเราอยู่ที่วาสนา
เออ เออเออใช่
เราชิงมวยไทยนี่นะไม่เคยพลาดเลยนะ
ไม่เคยพลาดนะเออ
ไปก็วันนี้โอ้ค่ะก็มาชิงไอ้เนี่ย
แต่ว่า
IBF ไม่เอาละเบื่อทำหนักไหม
เออเว้ยเออโหทำ
มันเขาบอกให้ค่าตัวไปแต่ว่ามึงหมดเลยไอเรารู้นี่เขาพูด
เออ เออเรารู้ไม่จริงหรอกนะ
ไม่จริง
เออ
ขนาดต่อยคุณได้แค่100,000เอง
เออ เรือโอ้โหอะไร
แล้วไปชิงไปอินโดมันจะเขาบอก800,000ก็ให้มึงหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้
แต่เชื่อไหมแล้วหลังจากต่อยเสร็จนะหลังจากต่อยเสร็จแล้วเราก็ รีบบึ้งไปที่ ธนบุรีคาเฟ่สักพักอะไรว่าไปเจอกันอยู่ตรงนู้นอีกใช่ไหมร้องเพลงเราก็ไปขึ้นมาร้องแล้วเนี่ยธนบุรีคาเฟ่เนี่ยส่วนมากต่อยเสร็จเนี่ยเราจะไปร้องเพลงเพลงหนึ่งเราก็จะขอมุมอะไรให้10,000ไงเพราะว่าเป็นเครือเดียวกับกาแล็กซี่ไงเออเครือเดียวแล้วก็เสร็จจากนั้นเออ
ก็วันนั้นนะ พอดีมาว่า อย่าไม่ต้องการนะเที่ยวกรุงเทพมาไปเดี๋ยวไป
เออเที่ยวต่อไปต่อ เออ
พี่จ่าเทพ
เออจะ
เขาพาชวนไปธนบุรี
ไปเออไปเจอ
ก็รถพวกไอ้แดงอะไรนักร้องไอ้เพื่อนเนี่ยมันก็ร้องอยู่นั่นนะไป
เออเออ เออ ไป ไปเจอ
เช้าค่อยกลับ
เราลงจากนั้นเสร็จแล้วก็เราก็ไปต่อที่ อรุณอมรินทร์อีกนะเมื่อก่อนมันกำลังเฟื่องไงอรุณก็ของวงมาลัยเงินนี้ เรามันเครือเดียวกันญาติกันไง นั่นแหละ ก็มี
ชีวิตนักมวยเนี่ยถ้าคนเรา เวลาต่อยกันอะเป็นศัตรูแค่บนเวทีนะเวลาเสร็จแล้วมันก็เพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้อง ยิ่งคนเรานี่เคยต่อยกันนะมันยิ่งรักกันนะ
โอ้โหจริงๆนะ เห็นกันนี่
ไม่ทิ้งกันอะไร
ไม่ทิ้งกัน
แล้วก็ วันก็กลับไป
หลังจากนั้น
เราก็
อยู่เที่ยวคืนนึง ถึงจะกลับไปใช่ไหม
เราก็ ไปนอนคิดนะเอ๊ะให้ต่อยกับเอลิปิกันเอาดีไม่เอาดี
เผื่อจะได้800,000ใช่ไหม
800,000อะ เรารู้แล้ว
รู้แล้วมันยาก เพราะเรา รู้
ที่ไม่เอาตัดใจไม่เอาเบื่อทำหนัก
เบื่อ
ทรมาน
ไอ้เรื่องนั้นไอ้ต่อยนี่เราไม่กลัวนะกลัวเรื่องทำน้ำหนักนี่แหละคนเรา
แล้วสมัยก่อนอะเสื้อลดน้ำหนักเนี้ยมันไม่มีนะ
ไม่มี
ใส่ผ้าลง
ใช่
โอ้โหใส่
มันลงยาก
ใส่จริง
เดี๋ยวนี้
เนี่ยมันจะมีชุดลดน้ำหนักอย่าง
ชุดลดน้ำหนักสมัยนี้ทำแป๊บเดียว ทำแป๊บเดียว ใส่แล้วปุ๊บรัว
แล้วพอดีเพื่อนนั้นถ้าต่อยกันเสร็จแล้วเราก็ เพื่อนมันก็ชวนไปเป็นนักข่าวสงครามไป ต่อยได้10 กว่าวันนะต่อยเสร็จได้10 วันผมก็ไปอยู่ฝรั่งเศส ไปอยู่ฝรั่งเศสได้4 เดือนแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เคยไป
ไม่ได้สอนมนต์ไปไหน
ไปทำเนี่ยนักข่าวแต่นี้บริษัทมันเรียกเข้าไป ให้ผมไปเลบานอน ไปทำที่ประเทศเลบานอนแล้วช่วงนั้นแม่งยิงกันชิบหายเลย มันให้ไปถ่ายอะแล้วมันไม่ให้เพื่อนเราไปด้วยไงเพื่อนเราไอ้วิบูลย์เป็นเขมรนะ รู้จักไอ้วิบูลย์
รู้
มันก็ไม่ให้เพื่อนไปแล้วเราไม่ได้ภาษา เราไม่ได้ภาษาเราพูดไม่ได้อะ
จะไปพูดกับเขายังไงใช่ไหม
แล้ววันนั้น เข้าก็เข้าเดือนที่5มันก็ขอตั้งมันก็ผัดไปผัดไปเรื่อยนะ มันวันนั้นมันไปถ่ายที่ก่อนที่เขมรแดงแตกอ่ะมันไปถ่ายเฮลิคอปเตอร์ รัฐบาลอ่ะโดนเขมรแดงยิงตกเลยนะ ถ่ายมันขายให้ CNN ไปได้ประมาณ15 ล้าน
โอ้โห แล้วคุณไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
ผมมันนี่มันยิงกันที่นี่
อ๋อ
ชายแดนไทยเข้าไปใน
เขมร
เลยชายแดนไทยไปประมาณ12 กิโลเข้าไป วันนั้นผมไปด้วยแต่ผมรออยู่ที่
รออยู่ข้างนอก
รออยู่ที่เขาเรียกอะไร
ตัวที่
เดี๋ยวนี้มันเป็นอำเภอ ตาพยา ผมรออยู่ที่ศูนย์กาชาดของฝรั่งเศส มันบอกว่าเรายังไม่มีบัตรไอ้นี่
อ๋อไม่
มีบัตรของ
กินการ์ดเข้าไป
มันให้รออยู่ที่ศูนย์ รออยู่รอมัน2 วันเข้าไปถ่ายมา
แล้วมันแบ่งให้ไหม
มันก็พาไปไง พาแฟนไปเที่ยวไป10 วัน
อ๋อให้พาไปเที่ยว
แล้วเมื่อกลับมามันก็ต่อยเสร็จก็เอาเราไป เราไป และตั้งวันนั้นจนวันนี้ไม่เจอมันเลย ผมเพราะว่าตอนนี้แม่งรวยมันมีบริษัทอยู่ที่พนมเปญ
นานเหมือนกันนะ เออเออ อืม
มีคิวซิตี้มีบริษัทยาม
นะ
มันก็ไม่เคยมาหา
เออ น่าจะมาเยี่ยมเยียนมั้งนะ
<laughs> ตอนรวยแล้วมันลืมหมด
<laughs> รวยแล้วลืมหมดเลยนะเออเราให้เราลำบากต่อสู้อยู่เรื่อยเลยใช่ไหม
อ๋อก็ มันอยู่ที่วาสนามากกว่าผมว่านะ
อืม
คนเราไม่มีดวงทางด้านมวยสากล
อืม
<laughs> มวยไทยเนี่ยเราถึงจุดสุดยอดมาหมดแล้วตอนนี้มาสากลนะก็เหมือนแบบโหลดน้องหรือพี่อะ
ก็พี่ชายเขาก็นั่นก็วาสนาเหมือนกันเออ
นั่นแหละไหม เขาทรายเขาก็ วาสนาไหม
นั่นก็เป็น
อันนี้ยังได้ต้อง10 กว่าครั้งนะป้องกันนะอันนั้นแค่ครั้งสองครั้งนี้
ใช่ แต่เขาก็ไม่ได้ครั้งเลยได้เป็นแชมป์สองครั้งคือแชมป์ได้มาแล้วก็ป้องกันเสียไปแล้วก็ชิงคืนมาได้ก็เสียอีกไม่ได้เป็นป้องกันไม่ได้
ครั้งแรกอะ จริงคือ ก็มันยังไม่เป็นเงินนะ
เขาก็ วาสนาเออไม่เป็นเงินหรอก
วาสนาก็เรียกวาสนาคนเรา เกิดวันเดียวกันห่างกันแค่ไม่กี่วิ
โอ้โหประมาณสัก
วาสนามันยังต่างกันคนเรา
ใช่10 ปีไม่เกิน ต่างกันความหล่อก็ผิดกันแล้ว ใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้หล่อนะเขาเรียกมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม
เออ เออ แต่อยู่ธรรมดานะเออ
คนเราอะไรแล้วแต่มันอยู่ที่วาสนานะ
เออ
คนเรา
วาสนา
แข่งดวงแข่งอะไรได้แข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้
ธรรมดานะ
กลับมาต่อยมวยไทยกลับมาก็มาโดนพวกเด็กยัง <laughs> รุ่นเรามันเลิกไปกันหมดแล้วมีแต่เด็กๆ
ใช่ไหมเออใช่มันเลิกหมดแล้วเออ ความแข็งแกร่งนะ ใช่ไหม
สู้ไม่ได้ก็เหมือนอย่างวันนั้นไอ้จันบอกว่า
ซ้อมไม่ เออ
ผมชนะพวกพิชาติพิมาศ
เออ
นราน
เออมันยังหนุ่มแน่นนะ
ไอ้เป็ดอะไรเงี้ยนะเจริญทองกันนะ
เออ เออเออ
มัน อันนี้เราเคยซ้อมกันมานะ
ใช่
เราเคยลงนวมกันมาสองสามหน
ใช่ตอนไปเก็บตัวปริญญาไง
แล้วตอนลงนวมอ่ะ นวมมัน18 ออน
อ่า
ผมก็ยืนบล็อกให้เขาต่อยนะ
อืม
ขนาดเขาเคาะโดนหัวใส่เฮดการ์ดด้วย
อืม
มันยังวูบเลยแล้วนี่ต่อยจริงเอานวม6 ออน
<laughs> ไม่หนี
แล้วนี่เขาค้ำโอ้โหเอาเป็นเอาตายแล้วค้ำจี้เงี้ย
เออ เออไม่หนีจะอยู่ได้
เพราะเราซ้อมมาเราออกนิดเดียวนิดเดียวอันนี้ค้ำโอ้โหโดนค้ำ
เออ เออ
หมัดซ้ายไอ้หมัดขวานี่ยังเรดาร์เลยค้ำออกมาเนี่ยหาเป้าแล้วเราก็ทำให้เราต้องออกเร็วไง
เราจะเออเออ
ทำให้เราเลยต้องหนีเร็ว
โอ้โหแต่ก็เร็วมากนะปิดปัดปิดปัดเหมือนอะไรก็ไม่รู้เร็วมากเลย
เพราะที่เราซ้อมมาออกนิดเดียวดึงนิดเดียวดังเนี่ยดึงนิดเดียวเอาดึงนิดเดียวเอา
เออเนี่ยเออปิดปัดโอ้โหไล่ไม่จนมุมอ่ะพูดง่ายไม่จนมุม
แล้วนี้เรา
แต่ก็
อย่างเราเสียวด้วย
เออ
เพราะเราเคยลงมาอันนี้เขาหนักธรรมชาติเนี่ย
อ่า
เหมือนมะเฟืองเขาหนักธรรมชาติแล้วต่อยแรงไง
อืมอืม อืม
ต่อยหนัก โอ้คือโดนเข้าไปทำไงไม่กลัวอีกอย่างก็กลัว แต่ตั้งใจแล้วเรามาต่อยนะเรามาชิงแชมป์โลกนะแม่งปักเสื้อวิ่งตอนหลังอะความหวังครั้งสุดท้าย
อ่า
แพ้เลิกแล้ว
ความหวังครั้งสุดท้ายด้วย
โอ้โหเราฝากการจะมาชิงแชมป์นะโอ้โห
มันโอ้โห
ทรมานเก็บตัวยาวอดข้าวยาว
อดข้าวเนี่ยสำคัญน่ะอย่างอื่นไม่เท่าไหร่
ครูเท่าไม่ให้กินเลยเดือนนึง
ใช่ไม่กินข้าวเลยกินผัก
มันทำให้เราต้องโอ้หลายอย่างแล้วเราเคยลงนวมกันมาอะไรกันมาแล้วนี่ก็ค้ำโอ้โหหมัดค้ำเรดาร์เลยหาเป้าเราต้องให้หนีเลย คือ เราก็คิดว่าไอ้ห่าเอ้ยเราต่อยเสร็จลุงงี้กูแลกเลยหลับให้มันหลับไปใช่ไหม เราคิดว่า เพราะว่าถ้าเราไม่หนีแล้วกูแลกเลยตังค์
กูแลกมันยังมีสิทธิ์กว่านะพูดถึง
ใช่แล้วเราไม่รู้ว่าคะแนนมันออกมามันให้แพ้ทุกยกเลยเนี่ยมันให้ชนะยกเดียวต่อย
ยกเดียวยกห้ายกห้ายกเดียว
เราก็คิดแหมรู้งี้กูแลกเลยดีกว่าหลับให้หลับไปอะไรเงี้ยนะ นั่น แล้วทำให้เราตกใจโอ้โหเขาเดินค้ำมือขวานี่ยังกับเรดาร์เลยเขาเราเคยลงมานี่เขาหนักจริงๆไงเขาหนักธรรมชาติอ่ะ ขนาดนวม18ออนนี่เคาะนี่ยังวูบเลยแล้ว6ออนนี่โดนไม่หลับเลยอะไรเงี้ยแล้วผมต่อยมวยผมไม่เคยโดนนับไอ้โดนน็อกไง เราว่าเฮ้ยโดนไปแม่งจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย เคยแต่โดนนับผลนึงยืนอยู่
ต่อยใคร
ต่อยไกลรัก
อ๋อไอ้รักไอ้
บางคาน้อย
บางคาน้อย
ฮุบมันล่อน งงเงงเงเข้าไปกะจะหุ้ยทีโอ้โหมันบวกขวาตรงมาป้อง ยืนไฟดับอ่ะ ฟุบเหมือนฟิวขาดฟุบลงไปเลยอ่ะขึ้นมาโอ้ยนับ7กันไปแล้ว เคยโดนนับผล
ตั้งแต่นั้นก็ระวังยิบหายเลย
ลงก็เสียว มันเสียวมัน
นะมันเสียวหมัดนี่มันยังยืนเพราะว่านะไอ้เขาคือไอ้ลูกเนี่ยมันยังไม่เสียวเท่าหมัดนะบอกให้
มันมาโอ้โหป้องเข้าไปนะ
ใช่
แล้วนี่เขาต่อยแรงอยู่แล้ว
ทั้งตัวทั้งไหล่แล้ว
เขาเรียกคนต่อยเป็นนะ บางคนต่อย
จับจังหวะดีๆนะ
แล้วครูเท่าก็สอนเนี่ยต่อยตอนต่อยเนี่ยต่อยแรงทุกลูกนะ
ใช่ใช่